สัญญาณบวกยิ่งลักษณ์พ้นบ่วงกรรมสุดท้ายจ่อกลับไทยตามรอยพี่ชายทักษิณที่ได้พักโทษเตรียมบินเยี่ยมบ้านเกิดเชียงใหม่ การเมืองดีลลับแผนลึกยังไปต่อสองพี่น้องตระกูลชินวัตรรอคืนสังเวียนการเมืองในฐานะพี่เลี้ยงอุ๊งอิ๊งสู้ศึกเลือกตั้งสมัยหน้า หลังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีมติเอกฉันท์ 9-0 ยกฟ้องยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีทุจริตโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยพร้อมสั่งเพิกถอนหมายจับถือว่าเป็นสัญญาณบวกต่อเนื่องหลังจากหลายปีที่แล้วยิ่งลักษณ์รอดพ้นจากคดีโยกย้ายถวิลเปลี่ยนสีจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำโดยศาลฎีกายกฟ้องเช่นกัน จึงมีเสียงดังอื้ออึงว่ายิ่งลักษณ์จะกลับไทยในเร็วๆนี้ แต่จับน้ำเสียงจากอุ๊งอิ๊งหลานรักอาปูแผนการกลับบ้านของอดีตนายกยิ่งลักษณ์คงจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนที่สำคัญอุ๊งอิ๊งบอกเป็นในว่าไม่ใช่กลับแบบทักษิณโมเดลเพราะเป็นคนละคนกันและไม่ลำบากอย่างพ่อทักษิณสำหรับทักษิณชินวัตรที่ก่อนหน้านี้มีโทษจำคุกรวมกัน8ปีแต่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1ปีและอดีตนายกทักษิณก็เพิ่งได้รับการพักโทษให้กลับมาอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าเรียบร้อยแล้วพลันที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเอ่ยปากว่าคุณพ่อทักษิณอยากไปกราบอัฐิบรรพบุรุษที่วัดโรงธรรมสามัคคีอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ทางกรมคุมประพฤติก็ไฟเขียวให้ทางครอบครัวยื่นเรื่องขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติในเขตพื้นที่ได้ทันที การเลือกจังหวัดเชียงใหม่เป็นเป้าหมายแรกของทักษิณย่อมไม่ใช่แค่เรื่องภายในครอบครัวอย่างแน่นอนเพราะอย่าลืมว่าเชียงใหม่คือฐานที่มั่นทางการเมืองของตระกูลชินวัตร ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วผู้สื่อข่าวถามวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีกรณียิ่งลักษณ์ต้องการขอพระราชทานอภัยโทษจะต้องทำอะไรบ้างวิษณุตอบชัด 1. ต้องกลับเข้ามา 2. มอบตัวเป็นนักโทษแล้วจึงจะถวายฎีกาได้ถ้ายังไม่รับโทษก็ยังไม่สามารถถวายฎีกาได้และก็จะไม่เรียกว่าฎีกาหลังพ้นบ่วงกรรมคดีย้ายถวิลเปลี่ยนสีและคดีจัดโรดโชว์อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็มีเพียงคดีจำนำข้าวที่ศาลตัดสินจำคุก5ปีด้วยความผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ หากยิ่งลักษณ์ตัดสินใจกลับไทยแล้วยื่นถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษก็ต้องหวังลุ้นอภัยโทษไม่ให้เป็นการลดโทษหรือไม่ต้องมีโทษจำคุกเพราะเนื่องจากยิ่งลักษณ์นั้นจะมาใช้เงื่อนไขผู้สูงอายุเจ็บไข้ได้ป่วยแบบทักษิณก็คงจะเป็นเรื่องยากมือกฎหมายชั้นเซียนของบ้านจันทร์ส่องหล้ากำลังหาช่องทางกลับบ้านภายใต้กระบวนการยุติธรรมแต่ไม่ถึงขั้นต้องไปคุมขังรวมกับนักโทษในเรือนจำโดยอธิบายความถึงรูปคดีที่เบากว่าทักษิณ แม้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะได้รับโทษทัณฑ์ในคดีจำนำข้าวแต่หากมองรูปคดีแล้วดูจะเบากว่าอดีตนายกทักษิณดังที่รู้กันคดีจำนำข้าวยิ่งลักษณ์ผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่โดนตัดสินว่าทำผิดทุจริตคอร์รัปชัน เหนืออื่นใดศาลปกครองได้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวนกว่า 35,000 ล้านเมื่อต้นปี 2564 เนื่องจากศาลเห็นว่ายิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าเป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวโดยตรงจะว่าไปแล้วการกลับไทยของยิ่งลักษณ์น่าจะปลอดโปร่งโล่งกว่าพี่ชายเพราะทักษิณได้นำร่องไว้หมดแล้วฝ่ายต่อต้านป้อแป้ม็อบจุดไม่ติดยิ่งคดีของยิ่งลักษณ์โทษฐานปล่อยปละละเลยเกิดความเสียหายก็ดูเบาหวิวพูดกันตามตรงใครก็รู้ทักษิณได้ไฟเขียวดีลลับแผนลึกกลับมาฟื้นพลังบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อต่อสู้กับพรรคก้าวไกลจึงทำให้การกลับบ้านของเขาดูสะดวกโยธินไปเสียทุกอย่าง คาดว่าก่อนวันสงกรานต์ทักษิณจะเดินทางออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้าไปเยี่ยมบ้านเกิดเชียงใหม่ซึ่งเวลานี้เจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์กำลังเคลียร์พื้นที่อำเภอสันกำแพงเพื่อรอรับพี่ชายอยู่ด้วยเหตุที่ทักษิณอยู่ต่างประเทศตอนที่เยาวลักษณ์ชินวัตรพี่สาวคนโตเสียชีวิตเขาเองยังไม่เคยได้ไปไหว้อัฐิเลยจึงมีความประสงค์จะกลับไปกราบอัฐิพี่สาวและบรรพบุรุษเป็นภารกิจแรก และจะว่าไปแล้วภารกิจของทักษิณในจังหวัดเชียงใหม่ก็คงไม่ใช่เรื่องของครอบครัวอย่างเดียวแน่นอนสืบเนื่องจากผลการเลือกตั้งสสเชียงใหม่นั้นปรากฏว่าก้าวไกลคว้าไป7ที่นั่งเพื่อไทย2ที่นั่งและพรรคพลังประชารัฐ1ที่นั่ง ใครจะคิดว่าพรรคของทักษิณที่เคยชนะแบบยกจังหวัดในสนามเชียงใหม่มายาวนานแต่หนล่าสุดกลับเหลือเพียงแค่2ที่นั่งนี่จึงเป็นความเจ็บปวดของทักษิณปรากฏการณ์สีส้มกลายเป็นของแสลงแทงใจดำของทักษิณ ดังนั้นการเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดย่อมเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองว่าตระกูลชินวัตรพร้อมจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ทักษิณจะกลับมาเป็นศูนย์รวมใจของกลุ่มทุนท้องถิ่นในเชียงใหม่อีกครั้ง ตระกูลบูรณุปกรณ์โดยบุญเลิศบูรณุปกรณ์อดีตนายกอบจ.เชียงใหม่ที่เคยขัดแย้งกับเจ๊แดงก็อาจจะหวนคืนกลับมาจูบปากกันได้อีก หากทักษิณหลอมรวมกลุ่มก๊วนการเมืองในเชียงใหม่ให้เป็นเอกภาพได้เหมือนเดิมก็ย่อมจะต้านทานกระแสพิธากระแสก้าวไกลได้ดีกว่าสู้แบบตัวใครตัวมัน